สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พิมพ์จากโครงการ HalfBook โครงการที่จะพาน้องๆเข้าสู่โลกแห่งการอ่าน การเรียนรู้และการเล่น วันนี้พี่พิมพ์ก็จะมาเล่านิทานและทำกิจกรรมสนุกๆ จากนิทานเรื่อง วิธีเป็นสิงโต เรื่องและภาพโดย เอ็ดเวีย แปลโดย นานกฮูก ในวันนี้นอกจากจะได้ฟังนิทานที่ส่งเสริม EF หรือว่าทักษะกระบวนการการจัดการตัวเองขั้นสูงแล้ว เราก็จะได้ทำกิจกรรม DIY ที่ทำจากดินประเภท light clay หรือว่าดินเบาที่มีลักษณะนุ่ม ปั้นขึ้นรูปง่าย ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เป็นการร่วมมือกันระหว่างโครงการ HalfBook และ Jumping Clay Thailand นั่นเองค่ะ น้องๆ พร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานเรื่อง วิธีเป็นสิงโตกันเลยดีกว่าค่ะ นิทานเรื่อง วิธีเป็นสิงโต วิธีเป็นสิงโตนั้น สิงโตจะต้องโหดเหี้ยมและดุร้าย แต่เลนเนิร์ดไม่ได้เป็นแบบนั้น เลนเนิร์ดชอบเดินไปในทุ่งหญ้าเพื่อสัมผัสหญ้านุ่มๆ บางวันเลนเนิร์ดก็เดินไปบนเขา เลนเนิร์ดชอบฝันกลางวัน ชอบร้องเพลง และชอบแต่งกลอน วันหนึ่ง เลนเนิร์ดได้เจอกับเป็ดตัวหนึ่ง เป็ดตัวนั้นมีชื่อว่าแมเรียน แมเรียนเนี่ยช่างเป็นเป็ดที่โชคร้ายเสียจริงๆ เพราะว่าสิงโตเป็นศัตรูตัวฉกาจของเป็ดนั่นเองค่ะ แต่เลนเนิร์ดกลับทักทายแมเรียนด้วยท่าทางเป็นมิตร พวกเขานั่งคุยกันและแต่งกลอนด้วยกัน ตกกลางคืนก็นั่งดูดาวด้วยกัน พวกเขามีความสุขมากๆเลย แต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีสิงโตจอมโหดเข้ามาหาเรื่องเลนเนิร์ด และบอกกับเลนเนิร์ดว่า นายน่ะ ไม่ใช่สิงโตหรอก เพราะนายอ่อนโยนเกินไป สิงโตน่ะ จะต้องดุร้าย เลนเนิร์ดเสียใจมาก และคิดว่าทางเดียวที่จะทำให้ตัวเองเป็นสิงโตได้ คือต้องเปลี่ยนให้ตัวเองดุร้าย แต่แมเรียนบอกกับเลนเนิร์ดว่าพวกเขาคิดผิด พวกเราจะเป็นคนทำให้เขาเห็นเองว่า สิงโตน่ะ ไม่จำเป็นต้องดุร้ายเสมอไป ทั้งสองนั่งคิดกันอย่างหนัก และในที่สุด พวกเขาก็นำความรู้สึกที่มี ถ่ายทอดออกมาเป็นบทกลอน เลนเนิร์ดและแมเรียนเดินทางไปหาสิงโตจอมโหด และบอกกับพวกเขาว่า เราไม่จำเป็นจะต้องดุร้ายก็มีเพื่อนได้ แค่เราเป็นในแบบที่เราเป็น มีคนบอกว่าคำพูดเปลี่ยนโลกไม่ได้ แต่ถ้าคำพูดนั้นทำให้เธอคิด คำพูดนั้นก็เปลี่ยนโลกได้ มีแค่ทางเดียวที่จะสามารถเป็นเสือได้จริงเหรอ ฉันไม่คิดแบบนั้นหรอก จบแล้วค่ะกับนิทานเรื่อง วิธีเป็นสิงโต หลังจากฟังนิทานในวันนี้เสร็จแล้ว เราไปดูหน้าตาและสีสันของเจ้าดินเบากันดีกว่า ว่าจะสวยงามและปั้นออกมาได้สนุกขนาดไหน ไปทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีเด็กๆ ฉันคือตุ๊กตามือสิงโตที่ใจดีและน่ารักที่สุด
และสวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่อาเองนะคะ วันนี้พี่อามีกิจกรรม DIY สนุกๆมาให้น้องๆได้ทำกันด้วยค่ะ เป็นการปั้นดินนั่นเอง ซึ่งการปั้นดินของเราเนี่ยเป็นดินประเภท Light Clay ค่ะ โดยพี่ๆโครงการ HalfBook ได้ร่วมมือกับพี่ๆ Jumping Clay Thailand ได้นำตุ๊กตา ที่สามารถปั้นได้ง่ายนะคะ โดยไม่ต้องใช้เตาอบเนี่ยมาให้น้องๆเนี่ยได้เล่นสนุกกันค่ะ โดยที่อาทิตย์นี้เนี่ยเราจะมาทำตุ๊กตามือสิงโตกัน อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง ถ้างั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
และอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็มี ดินสีเหลือง ดินสีส้ม ดินสีขาว และดินสีดำค่ะ และก็มีอุปกรณ์เสริมช่วยด้วยนะคะ นั่นก็คือพี่พินอคคิโอค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยจัดทรงแล้วก็ตัดแต่งดินได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก่อนที่เราจะไปปั้นดินกันนะคะ พี่อายขอแนะนำการใช้ดินกันก่อนเลย โดยเริ่มแรกนะคะ ถ้าดินที่เรานำออกมาเนี่ยมันแข็งเกินไป เราจะปั้นยังไงดีนะ นี่ค่ะ พี่ไอแนะนำให้ใช้ฉีดฟอกกี้เข้าไปนะคะ ฉีดเบาๆพอค่ะ ฉีดบางๆนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่าถ้าใช้น้ำหยดลงไปเลยเนี่ยอาจจะมีปริมาณที่มากเกินไปนะคะ พี่ไอจึงขอแนะนำให้ใช้ฟอกกี้นะคะ ฉีดไปแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ให้เนื้อเนี่ยมีความไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ ค่อยๆดึงยืดๆไปเรื่อยๆค่ะ แล้วถ้าเราใช้ดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็แค่เก็บลงไปในซอง แล้วก็ฉีดฟอกกี้เข้าไปค่ะ เพื่อไม่ให้มันแข็งอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ ฉีดแล้วก็ปิดเลย แล้วถ้าหากดินมันแฉะไป ดึงออกมาเหลวเลย ติดนิ้วเลยใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องฉีดน้ำฟอกกี้ใส่นะคะ แต่เราเนี่ยจะทำการยืดยืดยืดให้ตัวดินเนี่ยโดนลมค่ะ แล้วก็มีความเซ็ตตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะใช้พัดลมช่วยได้ค่ะ แต่ว่าน้องๆเนี่ยจะต้องไม่ทำให้มันแห้งจนเกินไปนะคะ ถ้าแห้งจนเกินไปเนี่ยดินมันอาจจะแข็งค่ะ ค่อยๆยืดไปเรื่อยๆนะคะ วิธีสังเกตก็คือถ้ามันเริ่มไม่ติดเนื้อเราแล้วก็แสดงว่ามันใช้ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าเราจะเก็บเนี่ย เราก็แค่เก็บใส่ถุงไปเลย ไม่ต้องฉีกฟอกกี้แล้ว แต่ถ้าดินสีไหนนะคะ มีลักษณะที่ไม่นุ่มเกินไป แล้วก็ไม่แฉะเกินไป น้องๆก็แค่ดึงออกมาจากซองแล้วเราก็ยืดยืดยืดสักเล็กน้อย แค่นี้เราก็จะสามารถนำดินเนี่ยไปปั้นเป็นตุ๊กตาหรือว่าสิ่งต่างๆได้แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำดินสีเหลืองออกมาจากถุงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมายืดค่ะ และการยืดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยค่ะ เพราะน้องๆเนี่ยต้องใช้นิ้วมือของเรายืดดินเบาออกมาค่ะ น้องๆสามารถยืดต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ให้ดินเนี่ยมีลักษณะที่ไม่เหนียวติดมือเกินไป แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ แบบนี้ที่พี่อายทำอยู่เนี่ยถือว่ายังเหนียวเกินไปอยู่นะคะ เราต้องยืดต่อไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดว่าดินเบาของเราเนี่ยมีความเหนียวจนเกินไป นวดเท่าไหร่ก็ยังไม่แห้งสักทีเนี่ย เราก็สามารถใช้พัดลมในการช่วยให้ดินเนี่ยแห้งได้เร็วขึ้นเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เรานวดไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าดินมันโอเคแล้ว ต่อไปเราก็จะมาใส่ดินสีส้มลงไปกันค่ะ แต่ว่าพี่อายจะใส่ลงไปแค่นิดเดียวพอนะคะ เพื่อให้สิงโตของเราเนี่ยออกมาเป็นสีส้มๆเหลืองๆค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็ยืด ยืด ยืดเลยค่ะ เราก็จะยืด ยืด ยืดไปเรื่อยๆจนกว่าสีส้มและสีเหลืองเนี่ยจะเข้ากันเป็นอย่างดีนะคะ และหลังจากที่พี่อายรู้สึกว่าดินมันเริ่มเข้าที่แล้วนะคะ พี่อายก็จะทำการปั้นดินเบาเนี่ยให้มีลักษณะทรงกลมค่ะ โดยใช้สองมือเนี่ยคลึงๆนะคะ และเราก็จะได้รูปทรงกลมแบบนี้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้พี่พีนักคิโอในการแบ่งให้เจ้ากลมๆสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยออกมาเป็น4ส่วนค่ะ โดยใช้ที่ตรงหมวกของพี่พีนักคิโอนะคะ หั่นลงไปเลยค่ะ นี้นะคะ แบ่งออกเป็น4ส่วน ซึ่งเราเนี่ยจะแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นนิ้วมือของเรานะคะ ใส่นิ้วมือของเรา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพี่อายจะเอาไว้เป็นหูของคุณสิงโตค่ะ และ2ส่วนที่เหลือนะคะ พี่อายก็จะรวบให้มันเป็นอันเดียวกันค่ะ รวมกันเลยค่ะ ให้กลายเป็นหัวของคุณสิงโตนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยพี่อายก็จะทำให้มันกลายเป็นรูปหยดน้ำค่ะ ใช้มือสองมือของเรานะคะ ค่อยๆทำให้ด้านหนึ่งเนี่ยออกมาเป็นแหลมๆค่ะ เหมือนหยดน้ำนะคะ
แล้วเมื่อได้รูปทรงที่เราต้องการนะคะ เราก็จะมาพักกันไว้ก่อนค่ะ เพราะเราจะมาทำหูของคุณสิงโตกัน เอาอีกส่วนหนึ่งที่เราแบ่งเอาไว้เนี่ย มานวดนวดคลึงๆยืดยืดไว้ก่อนนะคะ ยืดแบบนี้เลย ยืดตามพี่อาเลยนะคะ ปั้นให้มันกลมๆกลมๆค่ะ และเราก็จะใช้พีพีนักกิโอนะคะ ตัดแบ่งครึ่งค่ะ ให้มันเท่าๆกัน หลังจากนั้นนะคะ พี่ไอก็จะคลึงเจ้าดินเบาอีกรอบนึงค่ะ แล้วพี่ไอนะคะ ก็จะใช้พีพีนักคิโอเนี่ย คลึงคลึงขึ้นลงแบบนี้ค่ะ ให้ดินเนี่ยออกมาเป็นแนวนี้เลยนะคะ แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ เมื่อออกมาเป็นลักษณะนี้แล้วนะคะ พี่ไอเนี่ยก็จะใช้พี่พีนัคคิโออีกรอบนึงค่ะ หั่นลงไปฟึบ นี่ได้หูข้างหนึ่งของคุณสิงโตแล้ว กลายเป็นหูสิงโตสองข้างแล้ว เราจะไปติดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววางเอาไว้ก่อนค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ พี่ไอก็จะเอาดินที่เหลือเนี่ยเอามารวมกันค่ะ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะทำนิ้วมือเอาไว้ใส่กับ มือของเราแล้วนะ นี่พี่ไอก็จะเอาคลึงๆแบบนี้เลย คลึงแบบนี้อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ใช้พี่พีนะคิโอเหมือนเดิมค่ะ หมุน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  คลึงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ค่ะ ดูให้มันมีลักษณะความยาวที่พอดีนะคะ แล้วเราก็กดลงไป ค่อยๆกดลงไปแบบนี้ แล้วเราก็จะมากะกันนะคะว่ามันจะพอดีกับนิ้วมือเราหรือเปล่า นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่จะใส่นิ้วของเรา หลังจากนั้นนะคะ พี่ไอก็จะนำสีขาวออกมาค่ะ โดยเราเนี่ยจะนำมายืดก่อนนะคะ ยืดแบบนี้เลยค่ะ ยืดยืดยืดนะคะ แล้วเมื่อเรานวดดินจนเข้าที่แล้วนะคะ พี่ไอก็จะมาให้มันเป็นกลมๆค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ พี่ไอก็จะแบ่งค่ะ แบ่งให้ออกเป็น2ส่วนนะคะ ตัดตรงกลางค่ะ เมื่อตัดได้แล้วนะคะ พี่ไอก็จะนำอีกส่วนหนึ่งมาแบ่งครึ่งอีกทีนึงค่ะหลังจากนั้นพี่ไอก็จะมาทำให้มันเป็นกลมๆค่ะ ปั้นอีกรอบนึงนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะ ก็ใช้พี่พีนาคิโอนะคะ ทำแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะก็ตัดลงไปเลยชึบเราก็จะได้หูของคุณสิงโตมาแล้วข้างหนึ่ง หลังจากนั้นก็ตัดอีกรอบนึงค่ะตัดเล็กน้อยนี่ แล้วก็ได้หูสิงโตสองข้างแล้ว หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาสีขาวนะคะมาติดที่หูสีเหลืองได้เลย ติดแบบนี้เลยค่ะใช้มือกดลงไปได้เลยนะคะแล้วเราก็ค่อยๆจัดทรงมันค่ะ นี่ได้แล้ว หูหนึ่งข้างของสิงโตแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เอาสีขาวอีกข้างหนึ่ง มาติดที่หู สีเหลืองอีกข้างหนึ่งได้เลยแบบนี้เลยค่ะแล้วก็จัดทรง ให้เรียบร้อยนะ นี่แล้วเราก็จะได้แล้วหูสองข้างของคุณสิงโต แล้วต่อไปนะคะเราจะมาทำปากของคุณสิงโตกัน โดยเราจะใช้ ดินที่เหลือเนี่ยเอามารวมกันนะ นี่แล้วเราก็จะ ปั้นให้มันเป็นกลมๆแบบนี้ เอามือคลึงๆมันอีกสักรอบนะคะ แล้วก็ใช้พี่พินอคคิโอเหมือนเดิมเลย นี่ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ ให้มันดูมีขนาดเท่ากันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดลงไปเลยค่ะ นี่ให้ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วเราก็จะใช้จมูกของพี่พินอคคิโอเนี่ย กดลงไปแบบนี้นะคะกดลงไปด้านหนึ่งนะกดลงไปตรงกลางใช้จมูกของพี่พินอคคิโอนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปติดที่หน้าของสิงโตกัน กดลงไป แบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะพี่ไอก็จะใช้จมูกของพินอคคิโอเนี่ย จิ้มจิ้มลงไปค่ะ จิ้มไป1จุด2จุด3จุด แล้วก็ นำหูเนี่ยมาติดเลยค่ะ ติดลงไปได้เลย แล้วต่อจากนั้นนะคะเราก็จะใช้หัวของพินอคคิโอเนี่ยจิ้มลงไปค่ะ เพื่อใส่ตาให้กับคุณสิงโตนะคะ นี่พอได้เป็นหลุมแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมา ใส่ตาให้กับคุณสิงโตค่ะ โดยพี่ไอเนี่ยจะแบ่งให้สีขาวเนี่ยมันเล็กที่สุดนะคะ
นี่ค่ะตอนแรกพี่ไอก็จะแบ่งครึ่งก่อน นี่พอได้ก้อนกลมมาแล้วก็ แบ่งครึ่งอีกทีนึง ใหญ่ไปหน่อย แบ่งอีกนิดนึง นี่ค่ะให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะขนาดเท่านี้นะคะ เราก็จะเอาไปติดที่ตาของคุณสิงโตเลยค่ะ ติดลงไปสองข้างเลย กดกดนิดนึงก็ดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะพี่ไอก็จะเอาสีดำออกมาค่ะ นี่ แต่ว่าสีดำเนี่ยเราจะใช้ไม่เยอะมากนะคะเพราะว่าเราจะใช้เป็นตาของคุณสิงโตค่ะ เอามาแค่นิดเดียวพอค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ จะทำให้มันกลมๆใช้มือของเราเนี่ยคลึงๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เอาไปแปะเลย ได้แล้วตาของสิงโต ขั้นตอนต่อไปเรามาทำจมูกให้สิงโตดีกว่าค่ะ โดยพี่อาจจะเอาสีส้มอันเล็กๆนะคะ ปั้นให้กลมๆแล้วก็มาแปะเลยค่ะ เดี๋ยวไว้ตรงกลางอย่างนี้ ขาดแผงคอค่ะเดี๋ยวเรามาทำแผงคอให้คุณสิงโตกันดีกว่านะคะ โดยเราจะนำสีส้มมาค่ะ มายืด เราจะทำให้ดินเนี่ยยืดให้เข้าที่กันก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มาปั้นให้เป็นกลมๆค่ะแบบนี้ แล้วก็ใช้พี่พินอคคิโอเนี่ย ทำแบบนี้ได้เลย ค่อยๆทำค่ะให้เส้นเนี่ยมีความเสมอกันเท่ากันนะคะ ให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ ให้มีความหนาที่เท่ากันทั้งเส้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาตัดแบ่งกันเลยค่ะ ทำจนสุดก่อนนะคะแล้วก็ดึงออกมาเลย
นี่ แล้วก็ทำให้เป็นรูปทรงหยดน้ำนะคะ แบบนี้ ได้รูปลักษณะแบบคล้ายๆหยดน้ำแล้วนะคะ พี่อันก็จะใช้พินอคกิโอเนี่ย ทับลงไป ให้มันมีความกว้างขึ้น นี่แบบนี้ แล้วก็เอาไปติด ที่หัวของคุณสิงโตเลย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดึงออกทีละอันแล้วก็ทำให้เป็นรูปหยดน้ำค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้พี่พินอคกิโอเนี่ย ทับลงไป และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำหัวของคุณสิงโตเนี่ยไปติดตรงนิ้วมือค่ะ นี่ติดให้หน้าของคุณสิงโตเนี่ย เหงียนมานะคะ เหงียนให้มองเราค่ะนี่ติดแบบนี้เลย อ่ะเราลืมอะไรไปหรือเปล่านะอ๋อลืมเติมหนวดให้กับคุณสิงโตค่ะ นี่นะคะพี่ไอก็จะดึงดินเบาสีส้มเนี่ยออกมา ปั้นให้มันเล็กๆเหมือนกับหนวดนะคะแล้วก็ค่อยๆติดไปที่หน้าของคุณสิงโตค่ะ นี่ หนวดอันสุดท้ายให้กับคุณสิงโตเสร็จแล้ว เราก็จะได้ตุ๊กตานิ้วมือของคุณสิงโตเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้แล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการปั้นตุ๊กตามือสิงโต ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าน้องๆคนไหนสนุกแล้วก็ปั้นตุ๊กตามือสิงโตเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้พี่ๆได้ดูกันด้วยนะคะพี่ๆจะรอติดตามดูนะ และน้องๆคนไหนเนี่ยอยากรู้ว่าอาทิตย์ต่อไปเราจะมาปั้นตัวการ์ตูนจากนิทานอะไรกันก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้พี่อายและตุ๊กตามือสิงโตต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ